สวัสดีค่ะร้านเมเรสช็อปค่ะรีวิวสินค้าเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะติดตั้งกับรถ Porsche Cayenne ค่ะตอนนี้ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่จะเป็นหน้าตาของตัวกล้องบันทึกหน้านะคะ จะเป็นตัวกล้องค่ะขนาดประมาณนี้นะคะ เป็นเลนส์หน้าของโซนี่ค่ะพร้อมแบตเตอรี่ของลิเธียมนะคะ ความคมชัดมากๆเลยค่ะสำหรับกล้องตัวนี้นะคะเป็นกล้องบันทึกหน้าพร้อมตัวกล้องบันทึกหลังค่ะติดตั้งเข้ารูปสวยงามนะคะ ตัวฟิล์มเดิมก็จะยังคงอยู่ค่ะไม่ได้ตัดฟิล์ม มาดูตัวกล้องบันทึกหลังกันค่ะ ติดตั้งภายในตัวรถนะคะ อันนี้จะเป็นตัวกล้องบันทึกหลังค่ะ จะประมาณนี้นะคะมาดูจากด้านนอกกันค่ะตัวกล้องบันทึก อันนี้ก็จะมองไม่เห็นนะคะแล้วก็จะไม่ได้ตัดฟิล์มไปเหมือนบานหน้าเลย ถ้าสนใจนะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับตัวกล้องบันทึกหรือว่าสินค้าต่างๆนะคะขอบคุณค่ะ